มันลูกใหญ่จริงๆ เนี่ย เขาปลูกยังไงของเขาเนี่ย เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาวันนั้นยังไม่หมดเลย กินวันละลูก คือมะเร็งอ่ะ มันเยอะ เราไม่รู้หรอกว่ามันป้องกันได้ไหม แต่ว่าเราก็ มันมีวิตามินซี เราเลยสั่งมากิน โล 150 ได้เยอะมาก แต่ถ้ามันเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะมาดองน้ำผึ้ง แต่นี่เราก็กินสดไปก่อน ลูกใหญ่มาก วันละลูก วันละชิ้นเนี่ยก็โอเคแล้ว โล 150 แต่ก็กินได้นาน วันละครึ่งลูก วันละลูก หรือเอาไปดองน้ำผึ้ง ใครอยากกินอ่ะ พิกัดตะกร้าเหลืองมุมซ้ายมือ มันมีวิตามินซี